อ้าวท่านผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับผมโอเค thank you มากเลยใครพร้อมแล้วก็ let's go เพราะคุณรู้ไหมว่า King Peach ไม่ใช่ดิ Blox Fruits เป็นไง เล่นแต่ King Piece ทุกวันจนหัวกูกลายเป็น King Piece ไปแล้ว คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็แอดมินทำการจะ live stream โชว์เว้ยคือ sneak peek อันที่สองนั่นเองนะครับแต่อันนี้มันเอาจู่มาให้กูดมทำเพื่ออะไรวะเนี่ยโคตรงงนะจ๊ะโอเคผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเราก็ทำการไปดู sneak peek อันที่สองนะครับคลิปนี้ไม่ยาวมากนะคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์และกด subscribe ผมด้วยกันนะครับคลิปนี้ขอสักประมาณ หนึ่งพัน กดไลค์เลยนะกระทืบให้ผมด้วยละกันเดี๋ยวรอมาอัปเดตเดี๋ยวผมทำคลิปให้แน่นอนนะครับผมเอาละบอกเลยว่าวันนี้นะครับ sneak peek ค่อนข้างจะสนุกมากๆแล้วก็เวอร์มากๆและอีกอย่างหนึ่งเลยผมไม่คาดคิดว่ามันคือผลผลนั้นเว้ยเออคุณผู้ชมก็น่าจะคิดเหมือนกูนั่นแหละว่าเฮ้ยไอ้ผลนี่ที่ทำการเป็นผลตื่นแล้วแม่งโคตรเฟี้ยวโคตรโหดกูด้วยไททันนะครับหรือว่าจอมเวทอภินิหารอะไรประมาณนี้โอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะจ๊ะทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม
ทุกคนครับ
Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
นีเวียวิตามินโลชั่น
เอาละ ไอ้เหี้ยเอ้ยเปิดมาก็แบบโฆษณาเลยไอ้บ่าวโอ้โหโคตรงง <laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เอาละคนดูครับผมตอนนี้นะครับผมก็คือ sneak peek อันที่สองใช่ไหมเปเปอร์
ใช่ใช่
โอ้โหค่อนข้างที่จะแบบเวอร์อลังการงานสร้างเลยครับผมคือเมื่อวานเนี่ยเขาปล่อย sneak peek มาละนะครับอันที่หนึ่งใช่ไหมแล้วตอนนี้เนี่ยเขาปล่อยอันที่สองมาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ หกพัน กว่าคนนะตอนนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่าคนดูดูคลิปผมกี่คนนะครับตอนนี้นะครับสดๆกันเลยทีเดียวนะครับผมคลิปผมก็น่าจะลงหลังแอดมินเขานะครับอันนี้คือแอดมินนะนี่ก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นั่นเองนะครับผมผมแปดคนละเนี่ยเมื่อวานก็ดูคลิปนี้กันไปนะครับผมค่อนข้างจะเออพอสมควรเลยแหละนะครับผมเรารู้เรื่องราวนะครับโลกที่สามนะครับแล้วก็กรงเล็บสายฟ้าใช่ไหมมีผลพิษเข้ามาเวนอมเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นด้านของอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยเห็นปะคุณดูเห็นปะเหมือนกับมีระเบิดอ่ะเออแรงระเบิดอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการตัดไปตอนที่คลิปมันมาเลยดีกว่านะคนดูครับ แปด เจ็ด หกห้าสี่สามสองแล้วก็หนึ่งแล้วก็ศูนย์มาแล้วเว้ยเปอร์
เอ อ
let's go let's go bro เฮ้ย
let's go อุ้ย
เฮ้ย
ไททัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮีย
ผลพ้าเหรอ
ผลพระ
ว้าว ว้าว
เฮียยังกับไททันไอ้สัตว์
คือเดี๋ยวคุณดูแบบว่าเฮ้ยอ้นอ้นไปดูมาก่อนหรือเปล่าผมผมผมดูสดๆคุณดูนะเฮ้ย <laughs> ผลพ้าแม่งเฟี้ยวอ่ะคุณได้จอมมารเวทเลยฮะ
เฮีย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
ใช่ปะเนี่ยผลพระใช่แล้วใช่
อะไรวะ ผลแสงเหรอ ไม่ใช่
ใช่ผลพระผลพระผลพระเฮ้ย
ผลพระ
อะไรวะ ผลพระทำไมเป็นอย่างเงี้ย
คนหล่อเท่
โอ้โห ผลพระจะไม่ใช่เป็นผลที่ สำหรับฟาร์มแล้วเหรอ
รอ
โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เขาก็ทำการปรับใหม่แล้วนั่นเองนะครับคุณดูดูดิ
อุ้ย
สุดยอด
เฮ้ย
อุ้ยเท่เกินเฮ้ยมีระบบ
ที่เกิน
เท่
เทรดด้วย
เยส
ระบบเลยวะนี่ส่งของปะ
เวอร์เกินเวอร์เกิน
เทรดเทรดเทรดพี่ระบบเทรด
ใช่ปะ เทรดใช่ไหมเออ
ระบบเทรด
เทรดใช่
เฟี้ยวอ่ะคุณผู้ชม
ไม่แต่แต่ทำไมภาพภาพไม่ค่อยชัดเลยเฮ้ยเอ้ยวีนอมวีนอมสามล้านดิ
ระบบดีเกิน
ใช่เหรอ
วีนอมสามล้านเหรอ
ว้าว เฮ้ยเราสามารถนั่งนั่งเทรดกันได้ตรงนี้เลยเหรอวะ
อ้าว
โอ้ว่ะตรงหน้า
<laughs> โอ้ shit
เฮีย
หน้าหน้าจุด spawn เอ้ยนี่อันนี้มันสองแสนห้าใช่ปะอันนี้มันคือ
เฮ้ย
อ่า
สามล้าน
อ่า
ดูดิเห็นได้ปะ
เทรดได้ไหมเอ้าเทรดได้
ได้
เอ้าเฮ้ยได้เฉยเฮ้ย
อุ้ย
เฟี้ยวอ่ะ เห็นปะกูเล่นสายฟ้ามึงเห็นปะเ
หล่อเท่
อ๋อ
ห็นไหมกูเล่นสายฟ้าตรงเนี้ย
อ๋ออันนี้มันอันนี้มันเอาไว้เก็บปะเก็บพวกที่เราแลกมา
เก็บผลปะ อ่าแล้วก็ไป
ใช่ปะ
แลกแลกต่อได้ไงปะน่าจะประมาณนั้น
เอออ่ะอาจจะใช่เอออย่างนั้นอ่ะ
เออ
เรียบร้อยแค่นี้
เรียบร้อยจบแค่นี้
หนึ่งนาทีไม่ถึงวะเนี่ย
อันนี้
<laughs> มาเรามาย้อนดูดีกว่าน้องเขาเพิ่งเข้ามาเองเองเพิ่งเข้ามาเนาะเองชื่ออะไรนี่
อืม เดี๋ยวเราช่วยคิดเดี๋ยวเราช่วยแคละ
ไม่ไม่กูถามว่ามึงชื่ออะไร
เฮ้ย ชื่อชื่อพีครับชื่อพี
ชื่อพีคชื่อพีคพีคนักอัดตูด
เออนั่นแหละอะ อะไรนะกันพูดอะไรนักอะไรนะ
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เนี่ยมึงดูดิ
อ่ะ
มึงคิดอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ยมึงดูดิ
เฮ้ย ดูดิอุ้ย
เหมือนไททันไอ้เหี้ย
เฮ้ยแปลงร่างแปลงร่างเป็นไททัน
พระ
ไททันไททัน
ไททันไททันพระ
โคตรเวอร์เลยอ่ะ
เวอร์ใช่เวอร์เวอร์เอฟเฟกต์โคตรโคตรเท่อะ
เออ
ขอบคุณสนิกพี อุ้ย
เวอร์
คือแบบ
พี่แต่ทำไม
เกิน
กูว่าโลกที่สามคือ
ผมรู้สึกฟอนต์มันเหมือน พับจี อ่ะฟอนต์มันเหมือน พับจี อ่ะ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนจริงแต่ว่าผม
เหมือนไปะ
เออเอออัน
บอกก่อนนะ
เลยอ่ะ
นี้เหมือนจริง
คือว่า
เหมือน พับจี เลยอะ
ไอ้ด้านของไอ้เกาะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใหญ่มากนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะเนี่ยคนดูดูดิ
เออเนี่ย
เกาะมันจะใหญ่มากนะครับแล้วก็พลังของเนี่ยผลพ้าค่อนข้างจะโหดเลยแหละใช่เป็นผลตื่นปะที่ว่า
ใช่ ผมว่าตื่นเพราะว่าผลพระธรรมดาไม่น่าใช่
ใช่ถ้าผลพ้าธรรมดานี่เวอร์ขนาดนี้กูก็ไม่รู้จะทำยังไงละนะครับคนดู
เออ
เวอร์เกินไปเปล่า
เออ
เวอร์เกินไป
โคตรเวอร์นะครับกูว่าแบบแต่ผมพูดจริงนะผม ผมพูดตรงๆเลยว่าการเปิดตัวของ Blox Fruits เนี่ยนะครับเอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูด่ากูว่าเปรียบเทียบอีกนะครับผมว่าของ King Piece จะเวอร์กว่ามึงคิดเหมือนกูไหม
อ่าที่
กูกูว่ากู
เออจริงจริง
ใช่ใช่
ว่าของของคิงพีชนี่คือมันเท่กว่าเว้ยคนดูแบบมัน
อันนี้จริง
อืม
ดูแบบเออมันเฟี้ยวกว่าท่านผู้ชมเข้าใจไหมเดี๋ยวผมขอรีหน่อยมีคนดูเท่าไหร่วะ
อืมใช่ใช่
โอ้สองหมื่นกว่าคนแล้วนะครับตอนนี้
โอ้
เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันไหมน้องๆน้องๆทุกคนอยากเข้าเกมกับพี่ไหมเดี๋ยวไปเล่นกับพี่โอเคนะครับผมคนดูครับผมก็นี่แหละทำการ
แต่ ปะ
sneak peek แล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับเขาแลกกันตรงนี้ปะน่าจะตรงนี้นะครับที่เขาแลกกันเนาะ เป็นการเทรดนั่นเองนะครับระบบนี้เนี่ยเห็นมีกี่เกมวะที่วันพีชที่เขาทำนี่ก็คือ อา หนึ่งละแกนพีชใช่ไหม
ใช่ใช่
แกนพีชนี่ทำมาแล้วนะครับแล้วก็ Blox Fruits กำลังทำนั่นเองนะครับ
อืม
ใช่นะครับผมมันคือการเทรดผลปีศาจกันได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโมเดลผลใหม่เนาะที่เราเห็นไปกันเมื่อกี้นี่เองนะครับมีเปลี่ยนโมเดลผลด้วยไม่ไม่ไม่ค่อยจะต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับแต่ของ King Piece นี่คือรีหมดเลยนะรีใหม่หมดเลยนะครับผมแต่ของ Blox Fruits นี้ก็ถือว่ารีใหม่ไหมมันก็เออมันก็สีมันเปลี่ยนอะเอาง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะเดี๋ยวเราก็ทำการรอเนาะมันอัปเดตนี่นะครับผมคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกคุณผู้ชมก็รอดูคลิปตอนเย็นแล้วกันวันนี้เราทำการไปแกล้งของ King Piece นะครับทำการไปแกล้งนะครับผมเจ้าทะเลนี่นะครับผมนั่นแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็รอดูตอนเย็นนี้เลยนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมจะลงคลิปนั่นเองวันนี้ลงทั้งหมดสามคลิปนะครับผมก็สุดๆไปเลยวันนี้นาจาโอเคครับผมเอาละวันนี้นะครับใครคิดเห็นไงก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันผมคิดว่ามันเวอร์มากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยอย่าลืมไปดูคลิปนะครับต้นฉบับเขาด้วยละกันอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นี่เองนะครับโอเควันนี้นะครับผม bye bye ผม see you ครับคนดูมึงตื่นเต้นเพราะเพราะอะไรวะ รู้ไหม มึงตื่นเต้นเพราะเพราะอะไรน้อง
ผมผมไม่รู้อ่ะแต่ผมรู้สึกเออโอเคนะ
มันเท่อะ ใช่ไหมโอเคเลยอะคือแบบผลพระนี่คือแบบกูไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมึงงงไหม
อืม ใช่
คือแม่งมันเวอร์อะไอเชี่ยเป็นจอม
ใช่จริงไอ้เหี้ย
มันเวอร์จัดอ่ะ
เวทพิธีหารหรือเปล่าวะเออประมาณนั้นแหละไปแล้วคนผู้ชม
เออ
อะไรท่าน